แล้วอีกคำหนึ่งซึ่งวันนี้เป็นการยืนยันอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ community คณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะครับ มีคนทำงานหมายถึงว่าคนที่เป็นศิษย์เก่าจบอยู่ เราไปทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมทั้งในระดับโลกและระดับชาตินะครับ แล้วก็เป็นชุมชนที่มีเครือข่ายมีความแข็งแกร่ง วันนี้เนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์บำรุงบอกนะครับศิษย์เก่ากลับมาช่วยเหลือภาควิชากลับมาช่วยเหลือคณะ Community Community เนี่ยเป็นเป็นคำหนึ่งที่บอกว่าคณะนิสิตที่จบจากคณะเราไปเนี่ยจะมีความได้เปรียบสามคำนี้ทำให้เราสามารถ ผลิตวิศวกรที่เป็น Future Class Engineering ในอนาคตได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะมุ่งถัดไปต่อมาก็คือว่าเราจะต้อง engineering the unpredictable โลกของอนาคตเนี่ยมันจะคาดเดาไม่ได้ มันจะมีปัญหาสิ่งต่างๆที่มากขึ้นทุกอย่างไปอย่างรวดเร็ว แต่คำว่า engineering เป็นคำที่ predict ได้ เป็นศาสตร์ที่คณะวิศวะของเราเนี่ยต้องการสอนให้เด็กเราเนี่ยสามารถทำงานในสิ่งที่ predict ไม่ได้ในอนาคตนะครับ แน่นอนว่าสิ่งวันนี้ที่จะเกิดขึ้นก็คือห้องเรียนอัจฉริยะเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งเป็นคอนเซ็ปต์หนึ่งที่เราจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ เป็นการร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม ดึงภาคอุตสาหกรรมเข้ามาในห้องเรียน เพื่อที่เด็กของเรานิสิตของเราเนี่ยจะสามารถออกไปทำงานแล้วเป็นประโยชน์จริงๆนะครับคอนเซ็ปต์หนึ่งที่เกิดขึ้นในมหาลัยปัจจุบันก็คือ co-creation การผลิตนิสิต ไม่ใช่ผลิตโดยอาจารย์อย่างเดียว ต้องร่วมมือกับอุตสาหกรรม ซึ่งวันนี้เป็นจริงนะครับ โดยบริษัท MECTEC แล้วก็โดยภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลดึงเอาอุตสาหกรรมเข้ามาร่วมด้วย มีคำว่า co-design คือออกแบบหลักสูตรร่วมกันนะครับ แล้วก็ co-teach เราสามารถดึงบุคลากรที่มีคุณภาพในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็เป็นศิษย์เก่าของคณะเราเนี่ยเข้ามาร่วมพัฒนานิสิตร่วมกันนะครับ วันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่วันนี้ท่านสื่อมวลชน แล้วก็ทุกท่านก็จะได้เห็นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ คณะก็จะมุ่งหน้าไปในทางของดิจิทัลในห้องเรียนอัจฉริยะ รวมถึงเรื่องของ sustainability ซึ่งท่านอธิการได้กล่าวนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่า MECTEC Classroom เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือเชิงลึกต่อไป ระหว่างภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์กับทางบริษัท MECTEC Corporation MECTEC Manufacturing Corporation ประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะมีโครงการที่ทำร่วมกันมากมายในอนาคตต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นต้นแบบของการประสานพลังระหว่างภาคมหาวิทยาลัยนะครับกับภาคอุตสาหกรรมนะครับ เพื่อที่เราจะสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพตามคอนเซ็ปต์ที่เราได้ตั้งไว้ของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ